แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ชวดแล้วชวดอีก เกฮีทำหงแดงอกหักซ้ำสองนะครับตัดสินใจอนาคตแล้วเมินย้ายทีมมกราคมนี้ แม้ตลาดซัมเมอร์ของลิเวอร์พูลจะปิดฉากลงอย่างสวยงาม แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมีเรื่องราวที่น่าเสียดายซ่อนอยู่นะครับเมื่อดีลคว้าตัวมาร์เกฮีประกำลังเนื้อหอมจากคริสตัลพาเลซล่มลงในโค้งสุดท้าย และล่าสุดมีรายงานสุดช็อกที่อาจทำให้เดอะค็อปต้องรอเกอร์ต่อไป เป้าหมายชัดเจนขอโฟกัสบอลโลกก่อนเรื่องการย้ายทีม ทองสปอร์ตสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษประโคมข่าวใหญ่ว่ามาร์เกฮีได้ตัดสินใจที่จะอยู่ค้าแข่งกับคริสตัลพาเลซต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ และไม่มีแผนที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดการแข่งขันเตะเดือนมกราคมอย่างแน่นอน แหล่งข่าวระบุนะครับว่าเหตุผลสำคัญเบื้องหลัง การตัดสินใจครั้งนี้คือความกังวลว่าการย้ายทีมกลางคันอาจส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่น และสิ่งสำคัญที่สุดคืออาจทำให้เขาหลุดโผจากทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกในช่วงปลายฤดูกาล 2005-2006 ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในอาชีพของเขา การตัดสินใจนี้สอดคล้องกับกระแสข่าวก่อนหน้า ที่ว่าหากเกฮีไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาพร้อมที่จะรอให้สัญญาหมดลงในปีหน้า เพื่อย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว ลิเวอร์พูลกับสเปอร์จ้องตาเป็นมันจอบเปิดศึกแย่งลายเซ็นฟรีสถานการณ์นี้ทำให้หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ต้องจับตาอย่างไม่กระพริบ โดยมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่หวนกลับมาและล่าตัวอีกครั้ง และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งที่จะเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อปิดเดี่ยวของฟรีระดับพรีเมียมรายนี้ให้ได้ในซัมเมอร์หน้าโดมิโนแนวรับหงส์อนาคตโกนาเต้ฟานไดค์คือตัวกำหนด การพลาดคว้าตัวเกฮีในซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลต้องกลับมาจัดการปัญหาภายใน โดยเฉพาะอนาคตของอิบริมาโกนาเต้ที่ฟอร์มยังแกร่งและสัญญาฉบับใหม่ยังไม่คืบหน้า ซึ่งหากสโมสรสามารถต่อสัญญากับเขาได้สำเร็จ ความจำเป็นในการหาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่อาจลดลง อย่างไรก็ตามการเดิมพันเพื่ออนาคตยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยสัญญาของกัปตันทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ที่จะหมดลง หลังจบฤดูกาล 2026 ถึง 2027 การได้ตัวแทนชั้นยอดดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างมาร์เกฮีมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวจึงเปรียบเสมือนการลงทุนที่สมบูรณ์แบบ และเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเข้ามาสานต่อความแข็งแกร่งในระยะยาวของสโมสร เดือนเดือดหงแดงสล็อตเตรียมส่งเพชรเม็ดงามประเดิมสนามศึกคาราคัพปลายเดือนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเมื่อเดอะคัพทั่วโลกกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาสุดระทึกเมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสุดโหดรออยู่เบื้องหน้า ทั้งศึกแห่งศักดิ์ศรีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันเกมชี้ชะตายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริดแต่ไฮไลท์ที่แฟนบอลจับตามองมากที่สุดคือการแจ้งเกิดของดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังจะมาถึง สิ้นสุดการรอคอยเลโอนี่จอประเดิมสนามตามกลางขุมกำลังที่อัดแน่นไปด้วยซูเปอร์สตาร์ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตซึ่งทำให้แข้งใหม่อย่างอลิสเตอร์อิซักและผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดดาชิวลี่ต้องรอโอกาสของตัวเองอย่างอดทน ล่าสุดคิดบัตคอมนักข่าวชื่อดังจากเดอะเทเลกราฟได้เปิดเผยข่าวที่แฟนบอลรอคอยโดยระบุว่าลิเวอร์พูลได้วางแผนส่งโจวานี่เลโอนี่กองหลังอนาคตไกลในวัย 18 ปีลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการแล้วโดยเวทีแจ้งเกิดที่ถูกวางไว้คือศึกคาราบาวคัพที่จะบุกไปเยือนถิ่นเซาท์แฮมป์ตันปลายเดือนนี้การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะถ้วยคาราบาวคัพคือเวทีพิสูจน์ฝีเท้าของเหล่าดาวรุ่งและตัวสำรองมาโดยตลอดและสำหรับเลโอนี่นี่คือบทพิสูจน์แรกบนแผ่นดินอังกฤษหลังจากที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในยุโรปและถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจในแนวรับของทีมในอนาคต เอ็นคูโมฮาอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตาไม่เพียงเท่านั้นนะครับแฟนบอลอาจได้เฮกันอีกต่อเมื่อมีความเป็นไปได้สูงว่าในเกมเดียวกันลิโอเอ็นกูโมฮาวันได้คิดอีกรายจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายเพื่อเปิดโอกาสให้แข้งหลักอย่างโคดิกโปได้พักร่างกาย เรียกได้ว่าเดือนนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญของลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันในสนามแต่ยังเป็นการเปิดม่านสู่ยุคใหม่เผยโฉมเหล่าขุนพลหนุ่มที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของสโมสรให้แฟนบอลได้ประจักษ์แก่สายตานะครับ เรือใบไม่ติดโผฮามันฟันธงมีแค่ปืนสิงห์ที่เบียดลุ้นแชมป์กับหงส์แดง ดิดดี้ฮามันนะครับตำนานกองกลางลิเวอร์พูลเชื่อว่ามี2ทีมเท่านั้นที่มีศักยภาพที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปจากเต็งหนึ่งอย่างพลพรรคหงส์แดงซึ่งก็คืออาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าและเชลซีของเอนโซมาเรสกา ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยคะแนนนำห่างอันดับที่2ถึง10 แต้มในฤดูกาลที่แล้ว และดูเหมือนว่าจะอยู่ในสถานะที่ดีที่จะคว้าแชมป์ติดต่อกัน2สมัยหลังจากตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาทุ่มเงินเสริมทัพไปกว่า400 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันนะครับแม้ทีมของอาร์เนอ สล็อตไม่ได้ทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงต้นฤดูกาลใหม่แต่ยังคงเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่เก็บไป9คะแนนเต็ม หลังจากผ่านไป3เกมซึ่งบรรดากูรูหลายสำนักต่างก็พร้อมใจกันยกให้ลิเวอร์พูลขยับมาเป็นเต็งหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้แต่ฮามันก็เชื่อว่าอาร์เซนอลและเชลซี จะเป็นภัยคุกคามสำคัญของหงส์แดงในซีซั่นนี้โดยกล่าวว่าอาร์เซนอลคือภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลในการแย่งแชมป์พวกเขาเซ็นสัญญากับเอเบรซี่เอเซ่และปิเอโรอินคาปิเอเข้ามาเพิ่มอีกตอนนี้พวกเขาก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆพวกเขาส่งทีมที่ยอดเยี่ยมลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลแม้ว่าบูกโยซาก้าและมาตินโอเดการ์ดจะไม่ลงสนามเป็นตัวจริงก็ตาม ผมคาดว่าอาร์เซนอลจะเป็นคู่แข่งหลักในการแย่งแชมป์อย่างไรก็ตามผมคงไม่แปลกใจถ้าเชลซีจะเปลี่ยนสถานะให้กลายมาเป็นการแข่งขันระหว่าง3ทีม ผมมองว่าเชลซีก็เป็นทีมที่อันตรายเช่นกันพวกเขามีศักยภาพที่จะชนะได้ 6 7 หรือ 8 เกมติดต่อกันแต่ณตอนนี้ผมไม่เชื่อว่าแมนซิตี้จะทำแบบนั้นได้แต่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลและเชลซีเป็น3ทีมที่ผมคิดว่าทำได้อดีตดาวเตะเลือดเบียร์กล่าวทิ้งท้าย เรื่องของคนรวยสื่อดังตีข่าวหงแดงเปิดศึกสิงห์สาริกาล่าวอตันเสริมทัพ ทีมทอนะครับสื่อชั้นนำรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเชลซีและนิวคาสเซิล3สโมสรมหาเศรษฐีแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเตรียมเปิดศึกนอกสนามแย่งกันคว้าตัวอาดัมวอร์ตันกองการตัวรับอนาคตไกลของคริสตัลพาเลซไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลกำลังมองหาห้องเครื่องรายใหม่ไปหมุนเวียนกับไรอันสกาเฟนแบร์กในซีซั่นหน้าเนื่องจากตัวสำรองอย่างเวโตเรนโดมีอายุ 32 ปีแล้วส่วนดาวรุ่งอย่างสเตฟานบาเซติกก็มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องโดยมีวอร์ตันเป็นเป้าหมายหลัก ขณะที่เชลซีนะครับภายใต้การนำทัพของเอนโซมาเรสกาโค้ชชาวอิตาเลียนก็อยากได้ตัววอร์ตันเข้าไปเป็นกำลังเสริมให้กับไมเซสไกเซโดและเอนโซเฟอร์นันเดส เนื่องจากแข้งทั้งสองรายยืนเป็นตัวหลักและกรำศึกหนักมาตลอดส่วนเอ็ดดี้ฮาวเทรนเนอร์นิวคาสเซิลก็มองหาคนเข้าไปแบ่งเบาภาระของซันโดโตนาลีและบรูโน่กิมาไล โดยวอร์ตันก็เป็นสเปคที่ต้องการเนื่องจากเป็นนักเตะอายุน้อยที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกลและมีสัญชาติอังกฤษอีกด้วย อย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลเชลซีและนิวคาสเซิลแล้วล่าสุดอาร์ตสื่อชั้นนำในประเทศสเปนอ้างว่าเรอัลมาดริดทีมมหาอำนาจแห่งศึกลาลิกาสเปนก็อยากได้ลายเซ็นของวอร์ตันไปครอบครองเช่นเดียวกันโดยราชันชุดขาวก็พร้อมทุ่มเงินสู้กับบรรดาคู่แข่ง ปัจจุบันดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย 21 ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งระดับท็อปของวงการฟุตบอลหลังย้ายจากแบล็คเบิร์นโรเวอร์มาเล่นกับคริสตัลพาเลซเมื่อปี 2023 ก่อนจะกลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 47 เกมสำหรับวอร์ตันนะครับยังมีสัญญายาวกับพาเลซจนถึงปี 2029 และถูกตั้งค่าตัวไว้ราว 60 ล้านปอนด์นะฮะ เกมวัดใจลิเวอร์พูลไม่เคยง้อใครเดิมพันอนาคตโกนาเต้หลังสัญญาฉบับใหม่ไม่ลงตัว สันสะเทือนแอนฟิลด์นะครับสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของอิบราฮิมาโกนาเต้ปากกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสตกอยู่ในภาวะตึงเครียดขั้นสุดเมื่อสโมสรลิเวอร์พูลประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนจะไม่ร้องขอให้ใครอยู่กับทีมท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าเรอัลมาดริดจ้องตามเป็นมันรอฉกตัวเขาไปร่วมทัพแบบฟรีๆหากการเจรจาล่ม หงแดงเสียงแข็งทำไมต้องทุ่ม แหล่งข่าววงในระบุชัดนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมถูกบีบให้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อรั้งตัวเซนเตอร์แบ็กในวัย 26 ปีรายนี้โดยให้ผล 3 ข้อหลักที่ทำให้สโมสรต้องคิดหนัก 1. ประวัติความเปราะบางแม้จะโชว์ฟอร์มแกร่งแต่สถิติอาการบาดเจ็บที่รบกวนอาชีพการค้าแข่งของโกนาเต้มาตลอดคือความเสี่ยงก้อนโตที่สโมสรต้องนำมาพิจารณา 2. ฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาโกนาเต้จะกลายเป็นกำแพงเหล็กเมื่อมีวจิฟันไดยืนคุมอยู่ข้างๆแต่เมื่อต้องรับบทบาทผู้นำเองฟอร์มการเล่นของเขากลับไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร 3. แผนสร้างอนาคตการมาของจิโอวานี่ เลโอนี่และเป้าหมายอย่างมาร์เกฮีทำให้บอร์ดบริหารต้องชั่งน้ำหนักว่าการทุ่มเงินให้กับโกนาเต้จะคุ้มค่ากว่าการลงทุนกับอนาคตแนวรับของทีมหรือไม่ โกนาเต้ถือไพ่เหนือกว่าหรือแค่เดิมพันครั้งสุดท้าย ในมุมมองของโกนาเต้และทีมงานนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งโดยวัย 26 ปีเขาเชื่อว่านี่คือโอกาสทองในการเซ็นสัญญาระยะยาวพร้อมค่าเหนื่อยระดับท็อปที่สะท้อนถึงความสามารถของเขาโดยมีสถิติการดวลลูกกลางอากาศที่ชนะคู่แข่งสูงถึง 70.8% ติดท็อป 12% ของลีกเป็นเครื่องการันตีฝีมือ บทสรุปที่ยังไร้คำตอบปฏิเสธไม่ได้ว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการจับมือกันและขยายสัญญาแต่จุดยืนของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆพวกเขามองว่าโกนาเต้ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่หาใครมาแทนไม่ได้เหมือนกรณีของฟันไดหรือโมซาลาห์ เกมวัดใจครั้งนี้จึงดำเนินต่อไปโดยมีอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ของปราการหลังชาวฝรั่งเศสเป็นเดิมพันซึ่งยิ่งหาข้อสรุปได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อทุกฝ่ายมากเท่านั้นนะฮะโอ้โห บักเตมึงฟังไว้พวกกูไม่ได้ง้อมึงปะนันเด้อ เทียบชั้นตำนานอดีตนายด่านหงแดงชี้โซบอสไลคือแข้งฮังการีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ยุคบุสกัตอดัมบอกดานนะครับอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลประกาศกร้าวยกย่องโดมินิกโซบอสไลจอมทัพรุ่นน้องเพื่อนร่วมชาติว่าไม่ใช่แค่ดาวเด่นธรรมดาแต่กำลังทะยานสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกหนังระดับโลกพร้อมสถาปนาให้เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮังการีนับตั้งแต่ยุคของฟลอเรนซ์บุสกัตตำนานดาวยิงอมตะ เงาของตำนาน ก้าวสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกบ็อกดานซึ่งเคยร่วมงานกับโซบอสไลในแคมป์ทีมชาติเผยผ่านสื่อดังอย่างในซิมสปอร์ตว่าเขาเห็นภาพความยิ่งใหญ่ที่แตกต่างออกไปในตัวมิดฟิลด์รายนี้อย่างชัดเจน ผมใช้เวลาสั้นๆกับโดมินิกในทีมชาติและมันน่าทึ่งที่ได้เห็นความสำเร็จของเขาบ็อกดานกล่าวเขาอยู่ในคาร์ดบอลที่เหนือกว่าคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเขาสามารถไล่มนได้จากทุกพื้นที่ในสนาม คำยกย่องที่น่าทึ่งที่สุดก็คือการเปรียบเทียบกับตำนานผู้ล่วงลับ โดมินิกกำลังค่อยๆกลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลโลกซึ่งเป็นสิ่งที่อาจไม่เคยเกิดขึ้นเลยในฮังการีนับตั้งแต่ยุคของเฟเรนบุสกัต ผู้เบิกทางสร้างแรงบันดาลใจให้แข้งรุ่นน้อง บ็อกดานเชื่อมั่นว่าสถานะซูเปอร์สตาร์ของโซบอสไลไม่ได้ส่งผลดีแค่กับตัวเองแต่ยังเปรียบเสมือนใบเบิกทางที่ทรงพลังช่วยให้นักเตะฮังการีรุ่นใหม่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลซึ่งพิสูจน์ได้จากการที่ทีมคว้าตัวมิลอสเคอร์เกตและฮามินเป็กซี่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการได้เห็นโดมินิกลงเล่นให้หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกมันคือการสร้างความเชื่อมั่นอันมหาศาลให้กับนักฟุตบอลชาวฮังการีทุกคน บทพิสูจน์ใหม่ความท้าทายใต้เงากุนซืออาร์เนอร์สล็อตอย่างไรก็ตามท่ามกลางเสียงชื่นชมบทบาทของโซบอสไลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกลับเต็มไปด้วยความท้าทายการมาถึงของเพลย์เมเกอร์ระดับโลกอย่างฟลอเรนเวียตทำให้เขาต้องปรับตัวลงไปเล่นในตำแหน่งที่ต่ำลงขณะที่คู่มิดฟิลด์อย่างไรอันกาเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆถึงกระนั้นด้วยความสามารถรอบด้านพละกำลังที่ไม่มีหมดและทักษะอันยอดเยี่ยมยังคงทำให้โซบอสไลเป็นไพ่ตายใบสำคัญในมือของอาร์เนอร์สล็อตที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เสมอแม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าที่เคยก็ตาม เวอร์จิล ฟานไดค์สุดปลื้มนะครับวิลเลียมทเวตั้งชื่ออัฒจันทร์อะคาเดมี่เชิดชูเกียรติเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นปลื้มสุดขีดหลังวิลเลียมทเวอดีตต้นสังกัดแรกในวัยเด็กเปลี่ยนชื่ออัฒจันทร์แมนสแตนของสนามอะคาเดมี่ตามชื่อของตัวเองเพื่อหมายให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักเตะเยาวชนดัตช์ ฟานไดค์ประกันหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์เริ่มต้นเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ของวิลเลียมทเวเป็นทีมแรกนานถึง 11 ปี ก่อนย้ายไปฝึกฝนฝีเท้ากับโกลนิงเกนต่อและได้ไปเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนี้ก่อนย้ายเข้าสู่เกาะอังกฤษมาค้าแข่งกับเชลติกตามมาด้วยเซาท์แฮมป์ตันและถูกลิเวอร์พูลดึงตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถึง 75 ล้านปอนด์ราว 3,300 ล้านบาทในปี 2018 กระทั่งล่าสุดนะครับวิลเลียมทเวจัดแจงเปลี่ยนชื่ออัฒจันทร์ใหญ่ของสนามอะคาเดมี่เป็นชื่อของฟันได หลังสตาร์ดังให้การสนับสนุนหรือพื้นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเยาวชนระดับ U13 ขึ้นมาอีกหนในทิสเบิร์กภายใต้ชื่อ Virgil Legacy Trophy เวอร์จิลมีความหมายต่อวิลเลียมทเวและอะคาเดมี่ของเรามากเมไรส์โกริสผู้จัดการทั่วไปของสโมสรเอ่ย เราต้องการมอบบางสิ่งบางอย่างที่ถาวรให้กับเขา มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงความขอบคุณที่ช่วยจัดฟุตบอลเยาวชนอีกครั้ง แต่มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะเยาวชนอีกด้วย เวอร์จิลเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบของการทำงานหนัก เราต้องการแสดงให้นักเตะเยาวชนของเราได้เห็นว่าความฝันสามารถไขว่คว้าได้ ด้านเวอร์จิลฟันไดเองเอ่ยเมื่อไม่นานมานี้ว่า ผมภูมิใจมากที่อัฒจันทร์ของสนามอะคาเดมี่ตั้งชื่อตามผม วิลเลียมเทเวมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของผม และพัฒนาผมในสมัยเป็นเด็ก สำหรับทัวร์นาเมนต์เวอร์จิล Legacy Trophy จะฟาดแข่งกันในวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 กันยายนนี้ โดยลิเวอร์พูลอยู่ในกลุ่มบีร่วมกับเลเวอร์คูเซน ปารีสแซงต์แชร์แมง และวิลเลียมทเว ขณะที่โครนิเกน เชลติก และเซาท์แฮมป์ตันส่งทีมร่วมบู๊ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นฟุตบอลอะคาเดมี่นะฮะที่มีชื่อว่า Virgil Legacy Trophy นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ